วันนี้แม่ลูกใส่เสื้อสีเหลือง ใส่เสื้อสีเหลืองเหมือนกันเลยอุ้ยใส่เสื้อสีเหลืองเหมือนกันเลย อืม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  อันนี้นี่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 เอาแม่ป้อนข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยไป ห้ามโวยวายหมามีนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวจะจะส่งไปอยู่ลาวเลยเนี่ย ไปอยู่ลาวกับกับป้าตุ้ยเลยป้าตุ้ยเอ้ยมารับเอามารับเอาเด็กคนนี้ด้วยนะ ป้าตุ้ย เนี่ยมารับเอาเด็กคนนี้ด้วย เด็กดื้อ เนี่ย ไปอยู่กับเพื่อนๆที่นั่น